สวัสดีเจ้า วันนี้ ก.กวางมาเป๋นคุณครูเจ้า วันนี้กวางจะมาเป๋นครูสอนพิเศษวิทยาศาสตร์หื้อกับเด็กๆ กศน. ในพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ดนี่เองเจ้า บรรยากาศเป๋นอย่างใด ตวยมาผ่อกั๋นเน้อเจ้า มาสอนพิเศษเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเป๋นก๋านเอาแนวข้อสอบมากกว่า เอามาลองอู้ เอามาลองทำกั๋น เพื่อเตรียมพร้อมที่จะสอบปลายภาค แม่นก่อเจ้า ข้อสอบถามว่า ลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ข้อใดทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ อันนี้คือคำถามนะ คำถามถามว่า ลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ข้อใดทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ ก ไก่ ชอบจดบันทึก ข ไข่ รักการอ่าน ค ควาย ชอบค้นคว้า แล้วก็ ง งู มีความพยายามอดทน มีใครตอบข้อไหนบ้าง พร้อมหรือยัง พร้อมไปข้อต่อไปหรือยัง พร้อมไหม นะ ข้อต่อไปถามว่า การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ควรเริ่มต้นอย่างไร การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ควรเริ่มต้นอย่างไร อันที่สองคือตัวแปรตาม ตัวแปรตามคือผลของตัวแปรต้น ว่าสิ่งตี้เฮาสงสัยเนี่ย ผลออกมามันจะเป๋นอย่างใด ตัวแปรตี้สามคือตัวแปรควบคุม ก็คือเฮาต้องควบคุมปัจจัยข้างนอกต่างๆ หื้อมันอยู่ในสภาวะที่เหมือนกัน เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดการผิดพลาดต่างๆ นะ เดี๋ยวจะเขียนหื้อจดเนาะ ตัวแปรมีอยู่กี่ตัวแปรเมื่อกี้ สามตัวแปร หนึ่งคือ เขียนข้างซ้ายก็จะแบบลบไปในตั๋ว มือจะถูไป แม่น คำตอบอยู่บนกระดาน คำตอบอยู่บนกระดาน อ่ะ หื้อจดก่อน จะได้แบบคิดตาม โอเค พร้อมหรือยัง จากคำถามตะกี้ จากคำถามตะกี้ที่ถามว่า แม่เหล็กไฟฟ้าแบตเตอรี่มากขึ้น สิ่งตี้เฮาต้องก๋านศึกษาก็คือ จำนวนแบตเตอรี่ในแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้คือตัวแปรต้น แล้วตัวแปรตาม คืออะหยัง ถ้าตัวแปรต้นคือจำนวนแบตเตอรี่ตี้เฮาต้องก๋านศึกษา แล้วถ้าแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มีแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้น โรเบิร์ต ฮุกก็คือคนแรกที่เรียกว่าเซลล์ เขาก็เรียกช่อง ช่อง ช่องที่อยู่จุกไม้คอร์กเนี่ย ที่อยู่ในไม้คอร์กเนี่ย เขาเรียกก่อนว่าเซลล์ แล้วเซลล์คืออะไร คุ้นๆ ก่อ เซลล์คืออะไร เซลล์คือ สองท่านข้างหลังนี่คือได้เฮียนมาแล้ว แสดงว่าจ๋ำได้ แน่ ก็คือโรเบิร์ต ฮุก โรเบิร์ต ฮุกนี่คือนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกคำว่าเซลล์เป็นคนแรก เสี้ยงหมด <laughs> ก็ไปแอ่วบ่ได้ก็เอาก้า
อย่างตี้แม่ขายเนาะ ปี้ก็สนใจ๋อยู่ เพราะว่า แต่ว่าอย่างอาหารเนี่ย ปี้ก็บ่ฮู้จะไปกิ๋นอะหยัง
ไปแอ่วอะก้า บ่เป๋นใด
เกรงใจ๋
ไปเจอ
ไหว้พระ
ก็สวดให้ได้อะ แบบไม่ได้
หอมจะบ่มีละ ตรงนี้ละกัน กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการ แต่ละ มึงไปลบหมด กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เริ่มต้นจากอันแรกก็คือการสังเกต โดยในการสังเกตเนี่ย ก็คือเป็นการรับรู้ก่อนเฉยๆ ในการรับรู้เนี่ย รับรู้ได้จากประสาทสัมผัสทั้งห้า ก็จะมีตาดู มีหูฟัง มีจมูกได้กลิ่น อะหยังแหม มีลิ้นรับรส แล้วก็มีผิวไว้สัมผัส อันนี้คือการสังเกต กระบวนการแรกเนี่ย เราต้องเกิดการสังเกตก่อน โดยการสังเกตเนี่ย ใช้เพียงห้าสัมผัสนี่บ่ดาย เพื่อหื้อเกิดการรับรู้ แล้วจากการสังเกตเนี่ย เมื่อเราสังเกตแล้วอะ ก็อาจจะเกิดคำถามว่า ทำไมวันนี้ฝนถึงตก อันนี้เนาะ ทำไมวันนี้อากาศถึงร้อน อันนี้ก็คือผลของจากการสังเกต ก็คือก็จะมีการตั้งคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ เมื่อเราเกิดคำถามขึ้นมา ขั้นต่อไปของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือการตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานนี่ก็คือเหมือนกับเป็นการสมมุติคำตอบขึ้นมาเบื้องต้นก่อนนั่นเอง จะเกิดเพราะสิ่งนี้ สาเหตุเกิดจากสิ่งนี้ ก็คือเป็นการตั้งสมมุติขึ้นมา หลังจากที่เฮาตั้งสมมุติฐานเสร็จแล้วอะ เราต้องมาทดสอบสมมุติฐาน ในการทดสอบสมมุติฐานน่ะ ก็คือกระบวนการทดลองของเฮาละ เฮาก็ต้องหาวิธีการทดลองเพื่อจะหาว่าสมมุติฐานของเฮานั้นน่ะ ถูกต้องก่อเนาะ ลิ้นรับรส แล้วก็ผิวหนัง ในการสัมผัสเนาะ อันนี้คือเกิดจากการสังเกต เมื่อเฮาสังเกตละ เฮาก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมา เฮาเกิดคำถามนั้นแล้ว เฮาก็จะต้องมีการทดลอง เอ้ย มีการตั้งสมมุติฐานก่อน มีการตั้งสมมุติฐานก่อนว่า ปัญหานั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากอะหยังเนาะ หลังจากที่เฮาตั้งสมมุติฐานแล้วอะ เฮาก็จะเข้าสู่การทดลองเพื่อทดสอบสมมุติฐาน ในการทดลองมีกี่